การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ในรูปแบบ สะแกรู้สู้โควิด-19 ของโรงเรียนวัดสะแก จากนโยบายของนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การบริหารงานของนายไพฑูรย์ อรุณศรีประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1โรงเรียนวัดสะแก บริหารงานโดย นางสาวธนรัตน์ โชติวิวุฒิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 11 คน มีนักเรียนทั้งหมด 147 คน โรงเรียนวัดสะแก เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสะแก อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม ตามประกาศของ สบค จากการประชุมวางแผนของผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู โดยศึกษานโยบาย มาตรการ และการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ จนได้แนวทางในการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ในรูปแบบโมเดล สะแกรู้สู้โควิด-19 โดยใช้กระบวนการ PDCA P Plan สำรวจความพร้อมด้านอุปกรณ์ และรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ พบว่าผู้ปกครองและนักเรียนส่วนใหญ่มีความพร้อม และยังมีบางส่วนที่ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ โรงเรียนวัดสะแกจึงใช้รูปแบบ On Demand และ On Hand ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 โดยร่วมกันวิเคราะห์ตัวชี้วัดต้องรู้ ออกแบบร่วมกับผู้ปกครอง ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการนิเทศ กำกับติดตามจากครู และผู้บริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง D ดู จัดทำกลุ่มไลน์หรือกลุ่ม Facebook ของห้องเรียน โดยมีสมาชิกคือครู นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารและแจ้งข่าวสารให้ทราบ โดยแบ่งออกเป็น On Hand คุณครูจัดการเรียนการสอนสำเร็จรูป ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านใบงานแบบฝึกหัด โดยมีผู้ปกครองให้ความช่วยเหลือ On Demand คุณครูส่งคลิปการสอนและเกม ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE YouTube ซึ่งนักเรียนสามารถเปิดดูคลิปการสอนเหล่านี้ย้อนหลังได้ตลอดเวลา C เช็ค หลังจากการจัดการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบ ครูสรุปองค์ความรู้ในแต่ละรายวิชา ดำเนินการติดตาม สอบถามนักเรียน ผ่านกลุ่มไลน์และโทรศัพท์เกี่ยวกับข้อสงสัย และตอบคำถามในแต่ละรายวิชาที่นักเรียนสงสัย อธิบายนักเรียนลงไปในกลุ่มไลน์หรือโทรศัพท์เพิ่มเติมให้เกิดความเข้าใจ มีการเสริมแรงทางบวกในการส่งงาน จากนั้นครูบันทึกคะแนน หรือปัญหาที่พบในแต่ละวันให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบ ผู้บริหารสถานศึกษา กำกับ นิเทศ ติดตามอย่างสม่ำเสมอ คอยอำนวยความสะดวกและให้กำลังใจแก่คณะครู A Action ปัญหาที่พบ นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายที่มีอายุมากไม่มีความรู้ด้านไอที จึงไม่สามารถดูแลนักเรียนได้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร สะดุด มีบางช่วงขาดหาย ครูประจำชั้น อธิบายให้ผู้ปกครองและนักเรียนทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โทรติดต่อกับผู้ปกครอง หลังเลิกงาน สอบถามถึงปัญหา อธิบายในส่วนที่ไม่เข้าใจ รายงานสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป